ทุกบทบาทหน้าที่ที่ดิฉันจะสื่อสารผ่านเสียงต่อไปนี้ ไม่ใช่เพียงแต่จินตนาการ แต่คือเป้าหมายสำคัญที่ดิฉันอยากให้ทุกคนได้ฟังและคิดตาม เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวสุชาดาอินเรืองศรีจากโรงเรียนสตรีราชินูทิศ จังหวัดอุดรธานี ในปัจจุบันสังคมถูกขับเคลื่อนด้วยเงิน และพัฒนาการทางด้านเทคโนโลยี จนหลงลืมว่าแท้จริงแล้วธรรมชาตินั้นมีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของมนุษย์เป็นอย่างมาก หากทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย สิ่งแวดล้อมขาดสมดุล ผู้คนขาดคุณธรรม แล้วคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศจะดีขึ้นได้อย่างไรกัน จำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ตลอดจนเกิดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยผ่านกระบวนการทุจริตที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การให้สินบน การใช้อิทธิพล เพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์โดยมิชอบ ผู้คนบางกลุ่ม บุกรุกพื้นที่ป่า การปล่อยน้ำเน่าเสียลงลำคลอง และการกำจัดขยะที่ไม่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สภาพแวดล้อมเสียสมดุล เกิดมลพิษทางน้ำทางอากาศ สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย คุณภาพชีวิตตกต่ำ อันเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์เอง ดังนั้น ความซื่อสัตย์สุจริตจึงควรปลูกฝังอยู่ในสามัญสำนึกของทุกคน ทุกอาชีพ เพื่อเป็นฐานอันมั่นคงให้แก่ประเทศชาติ เปรียบเสมือนการหล่อเสาปูน หากปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เท่ากับการหล่อเสาปูนที่มั่นคงและแข็งแรง ประเทศชาติก็จะเติบโตไปอย่างมั่นคงและแข็งแรงเช่นเดียวกัน ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงฟื้นฟูป่าและน้ำ พระองค์ท่านไม่ได้มองเฉพาะปลายทาง แต่มองไปถึงหัวใจสำคัญที่จะหล่อเลี้ยงชีวิต ทุกชีวิต และในฐานะมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่กำลังใช้ทรัพยากรมากที่สุดในโลก เราทุกคนจึงควรมีส่วนร่วมในการปกป้องดูแลสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเองก่อน เริ่มจากการคัดแยกขยะให้ถูกวิธี เพื่อลดปัญหาขยะสะสมจนกลายเป็นวิกฤต เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งประหยัดพลังงานช่วยชาติ โดยไม่ขาดจิตสำนึก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่ ดิฉันจะเป็นหนึ่งกระบอกเสียง ต่อต้านการทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อม รวมส่งต่อแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนประเทศ เพื่อเสริมสร้างพลังที่เรียกว่า empowerment ด้วยหนึ่งสมองและสองมือ เพื่อเป็นมรดกอันล้ำค่าให้กับอนุชนคนรุ่นหลังของเรา ดังรากแก้วที่หยั่งลึกลงดิน พร้อมที่จะเติบโตอย่างสมบูรณ์ สืบต่อไป
ศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ลูกฟังลงในใจเราต้องไม่โกง